น้ำเปล่าลงไป 1 ลิตรครึ่งจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟแรงได้เลยครับ ส่วนดอกอัญชันใช้เป็นดอกอัญชันอบแห้งนะครับ ใส่ลงไป 1 หยิบมือ ต้มให้น้ำเดือดจนกว่าจะได้สีที่พอใจนะครับ พอได้สีที่พอใจแล้วตักดอกอัญชันออกไปทิ้งได้เลย และให้เราบีบมะนาวลงไป 1 ซีกเพื่อเปลี่ยนสี บีบลงไปแบบนี้เลยครับ น้ำดอกอัญชันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง เห็นไหมครับ และให้เราใส่สาคูเม็ดเล็กลงไป 200 กรัม ก็คือ 20 ช้อนโต๊ะ สำหรับเม็ดสาคูไม่ต้องนำไปล้างน้ำก่อนนะครับ ใช้แบบแห้งๆเทลงไปได้เลย ให้เราคนเล็กน้อยและต้มในไฟกลางแบบนี้เป็นเวลา 5 นาที ขั้นตอนและวิธีทำสาคูของแจ็คเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ จะได้สาคูที่สุกใสครบทุกเม็ด พอครบ 5 นาทีแล้วใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป 300 กรัม ต่อไปให้เราใส่เผือกดิบนะครับ เผือกดิบหั่นเต๋า 100 กรัม ใส่ลงไปแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้เราจะต้มต่ออีก 5 นาทีนะครับ พยายามคนให้ถึงก้นหม้อสาคูจะได้ไม่ไหม้ติดก้นหม้อครับ ตอนนี้เราต้มเผือกกับมะพร้าวอ่อนเนี่ยผ่านมา 5 นาที รวมระยะเวลาก็คือ 10 นาทีนะครับ ขั้นตอนนี้ปิดแก๊สได้เลย แจ็คจะใส่เมล็ดข้าวโพดต้มลงไปอีก 1 ฝักครับ ฝานเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ ถ้าใครใส่เมล็ดข้าวโพดดิบเนี่ยสามารถใส่ไปพร้อมมะพร้าวกับเผือกได้ นี่ขนาดตอนนี้แจ็คปิดแก๊สแล้วนะครับ ก็ยังเดือดอยู่ ความร้อนยังคงสะสมครับ ให้เราคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ วิธีต้มสาคูแบบนี้จะทำให้สาคูเนี่ยสุกใสครบทุกเม็ด ใช้เวลาในการต้มไม่นาน สาคูไม่เป็นตากบ จึงอยากให้เพื่อนๆทางบ้านลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันดูครับ แต่แค่นี้ยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องปิดฝาอบทิ้งไว้เป็นเวลา 15 นาที ขั้นตอนนี้ให้เราปิดแก๊สให้เรียบร้อยนะ ความร้อนยังอยู่ครับ แจ็คจะใช้ช่วงเวลานี้มาตั้งหม้อทำน้ำกะทิครับ ใส่กะทิกล่องลงไป 250 มิลลิลิตร และตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาจะได้มีความเค็มมันครับ จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ สำหรับการต้มไม่ต้องการให้กะทิเดือดพล่าน แค่เดือดขอบหม้อก็พอ เนี่ยครับ แค่กะทิเดือดตามขอบหม้อแค่นี้ให้เราปิดแก๊สได้เลย ยกลงครับ ส่วนหม้อสาคูของเราปิดฝาครบ 15 นาทีแล้วให้เราเปิดฝาเติมน้ำตาลทรายลงไป แจ็คเติมน้ำตาลทรายลงไป 200 กรัมนะครับ แต่ถ้าใครชอบหวานมากหรือหวานน้อยเนี่ยปรับเอาตามใจชอบได้เลย ในหม้อสาคูยังมีความร้อนอยู่มากนะครับ เพราะฉะนั้นคนแป๊บเดียวน้ำตาลทรายก็ละลายหมดแล้วครับ จะเหลือแต่สาคูที่สุกใสครบทุกเม็ดแบบนี้ ยิ่งถ้าเขาเย็นตัวลงจะเป็นเม็ดสาคูที่กลมๆสวยมาก ไม่ต้องกลัวว่าสาคูในหม้อจะเละนะครับ ไม่เละแน่นอน แจ็คคอนเฟิร์ม สูตรและวิธีนี้แจ็คทำมาหลายรอบแล้วครับ จะได้สาคูที่สุกใสสวยแบบนี้เลย ย้ำนะครับ ถ้ายิ่งเย็นตัวลงเนี่ยสาคูจะเป็นเม็ดกลมๆ กลมเหมือนไข่ปลาแล้วก็ไม่เละ แต่ว่าตอนนี้เราตักชิมกันเลยดีกว่า ยังร้อนๆอยู่นะครับ ตักใส่ถ้วยเดี๋ยวราดน้ำกะทิ ทางบ้านดูคลิปจบแล้วอย่าลืมจดสูตรหรือกดแชร์เก็บไว้ทำตามนะครับ สูตรนี้ทำง่ายประหยัดแก๊สสุกใสครบทุกเม็ดแน่นอน บางท่านต้มครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่สุกนะครับสาคู เวลาทานก็ราดน้ำกะทิเค็มๆมันๆลงไป ทานกับสาคูรสหวาน มันเข้ากันนะครับ อร่อยมากๆ สาคูหวานนุ่มลื่นทานกับกะทิเค็มมัน โอ้โห ฟินแน่นอน ทางบ้านอย่าลืมนะครับ ลองไปทำตามกันดู จะทำไว้ทานเองหรือทำขายก็ได้นะครับ สร้างอาชีพได้ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ